คุณผู้ชมครับ Mitsubishi Xpander Minorchange ปี สองพันยี่สิบห้า ได้เปิดตัวในอินโดนีเซียมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเน้นการปรับปรุงดีไซน์และก็เพิ่มตัวฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ นี่คือข้อมูลสรุปว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงหลักๆ ถ้าดูจากภายนอกนะครับ ตัว Xpander รุ่นปกติก็จะมากับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีการเพิ่มตัวโครเมียมเข้ามาบวกกับตัวสีเงาดำ แล้วก็ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วมากับลายใหม่ ส่วนตัว Xpander Cross ภายนอกก็จะรับกันชนด้านหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ล้ออลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ดูแล้วก็บึกบึนขึ้นนะครับคุณผู้ชม โดยรวมๆแล้วก็ยังใช้แนวคิดการออกแบบแบบ Advanced Dynamic Shield ที่ดูทันสมัยดุดัน มีไฟหน้า แอล อี ดี รูปตัว T นะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างเวลากลางวันตัว Daytime Running Light แอล อี ดี แล้วก็ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี แต่ว่ามีการปรับดีไซน์ใหม่อีกเล็กน้อยนะครับ ส่วนภายในก็มีการปรับปรุงพวงมาลัยแล้วก็แผงตัวมาตรวัดใหม่นะครับ โดยใช้หน้าจอแล้วก็ เกจวัดแบบเดียวกับตัว Xpander Hybrid ที่วางขายอยู่ในบ้านเรานั่นเอง มากับหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว ส่วนในระบบความปลอดภัยจุดสำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงรอบนี้คือทั้งตัว Xpander แล้วก็ Xpander Cross ที่จำหน่ายในอินโดนีเซียจะมีการเพิ่มถุงลมนิรภัยจาก สอง ใบเป็น หก ตำแหน่งแล้วนะครับคุณผู้ชม ก็คือถุงลมนิรภัยคู่หน้า ถุงลมนิรภัยด้านข้าง แล้วก็ม่านถุงลมนิรภัย ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ฟีเจอร์ความปลอดภัยอื่นๆก็ยังมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องมองรอบคัน สามร้อยสิบ องศา ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบควบคุมการเคลื่อนที่แบบ Active Yaw Control นะครับ แล้วก็ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน โครงสร้างตัวถังนิรภัย ระบบเบรก เอ บี เอส เอ บี ดี เบรก Assist พวกนี้ก็มาเหมือนเดิม ส่วนระบบตัวเครื่องยนต์แล้วก็ระบบส่งกำลังในเวอร์ชันของอินโดนีเซียก็ยังใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตรอยู่นะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แล้วก็แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ตัวเลือกก็จะมีทั้งตัวเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที แล้วก็เกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะนะครับคุณผู้ชม ราคาจำหน่ายในอินโดนีเซียก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าแสนห้าหมื่น บาทถึง เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในเวอร์ชันที่ขายกันในอินโดนีเซียนะครับ ส่วนในบ้านเราก็ต้องรอรุ้นว่า Xpander เอช อี วี แล้วก็ตัว Xpander Cross เอช อี วี จะมีการปรับโฉมแล้วก็ปรับออปชันมาแบบในอินโดนีเซียหรือไม่ หรือว่าจะลากขายโฉมปัจจุบันยาวไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแบบเป็น model change เป็น All New กันเลยทีเดียว ก็ต้องรอติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ